สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม Full Mag อีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ดูคลิปกันแบบรัวๆเลยนะครับ วันนี้เอาใจผู้ที่ใช้ปืน จุดสองสองแม็กนัมนะครับ กระสุน จุดสองสองแม็กนัมที่ผมนำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ ไม่ได้ขายนะครับ ความจริงกระสุน จุดสองสองแม็กนัมนี่มีอานุภาพที่สูงพอสมควรนะครับ เป็นปืนที่เหมาะกับผู้ที่ต้องการอำนาจการยิงสูงขึ้นมากกว่าจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ ว่ากันเป็นร้อยเมตรนะฮะ จุดสองสองแม็กนัมนั้นประมาทไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ กระสุนที่อยู่ในมือผมนะฮะก็คือยี่ห้อ Federal รุ่นแชมเปี้ยนนะครับ เป็นกระสุนที่ถูกระบุว่าเป็น Full Metal Jacket นะครับ นี่นะฮะน้ำหนักหัวกระสุน สี่สิบ เกรนนะครับ และที่สำคัญนะฮะเขาบอกความเร็วด้วยนะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ฟุต per second นะครับ ผมลองคิดเป็นพลังงานคร่าวๆให้แล้วนะครับ ก็ประมาณ สามร้อย เศษๆนะฮะ คือสูงมากนะครับ ผมว่า ยิงจากลำกล้องยาวๆ อย่างเช่นปืนยาวสักยี่ห้อหนึ่งนะฮะ ผมว่าแรงปะทะพอๆกับจ่อยิงด้วย เก้ามอพารานะครับ สูงมากนะครับ ดูกล่องภายนอกแล้วก็จะว่าเป็นกระสุนที่ค่อนข้างมีมาตรฐานสูงนะครับ เป็นของสหรัฐอเมริกานะครับ มีบอกข้อมูลไว้ต่างๆมากมายนะครับ ตัวกล่องบรรจุกระสุนไว้ ห้าสิบ นัดนะครับ มีบาร์โค้ดชัดเจนนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจนิดหนึ่งนะครับ ก็คือทำไมขอบของกล่องนะครับ จะต้องถูกเจาะรูไว้อย่างนี้นะครับ สี่ข้างไปนะฮะ ความจริงน่าจะปิดให้พ้นอากาศไปเลยนะครับ ความจริงนะฮะ ก็คงมีเหตุผลของเขาแหละครับ กระสุนกล่องนี้มีอายุมากกว่า สามปีเลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีหมายเลขประทับไว้อยู่นะฮะ เข้าใจว่าเป็นล็อตปีผลิตนะครับ นี่นะฮะ ผมพยายามดูแล้วนะฮะ เอาละ หน้าตากระสุนเป็นอย่างไร เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะฮะ ยังไม่เคยแกะเลยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ ว่ากระสุนจุดสองสองแมกนัมนั้น หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ค่อยๆ <laughs> ไม่ได้นะ ต้องแรงๆนะครับนี่นะฮะ หน้าตาของเขานะครับ กระสุนเก็บนานก็อย่างนี้นะฮะมีคราบขี้เกลือขึ้นบ้างนะครับ แต่ไม่ด้านนะครับไม่ต้องห่วงว่ามันจะด้านนะครับ กระสุนถูกระบุว่าเป็น เอฟ เอ็ม เจ นะครับเอาดูหัวกระสุนของเขานะครับ เป็นหัวเคลือบทองแดงปลายตัดนะครับ อันนี้ ให้แรงปะทะแล้วก็ทุบทะลวงดีมากนะครับ น้ำหนักหัวกระสุนสี่สิบเกรนตามที่บอกไว้ข้างต้นนะครับ วิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งพันแปดร้อย กว่าฟุตนี่โอ้โห ผมว่า อันตรายนะครับ จุดสองสอง Hornet ก็ มีอายเหมือนกันนะครับ ผมว่ากระสุนจุดสองสองแมกนัมเนี่ยเป็นกระสุนที่ ผมว่าครอบจักรวาลนะครับ เชื่อไหมครับว่าบางท่านนี่มีปืนจุดสองสอง แอล อาร์ แล้วยังต้องขวนขวายหาจุดสองสองแมกนัมนะครับเพราะว่าเขามองเห็นแล้วก็เล็งเห็นข้อสำคัญข้อดีของเขานะครับ กระสุนแมกนัมนี่เป็นกระสุนที่ค่อนข้างที่จะเม้มหัวกระสุนและปลอกไว้อย่างแน่นนะครับ แน่นนะครับ ผมก็เห็นกระสุนที่ติดปืนลูกโม่โมเดลห้าสิบเอ็ดรุ่นเก่าๆนะครับของชาวบ้านเก่าๆนะครับกระสุนติดปืนมาสี่สิบกว่าปีนะครับ นำมาลองยิงไม่ด้านนะครับ นั่นคือข้อดีของเขานะครับ หนึ่งความชื้นเข้าไปไม่ได้เลยนะครับ จุดสองสองแมกนัมเป็นกระสุนที่เม้มหัวไว้แน่นตามที่ว่านะครับ ถ้าราคามันไม่แพงมากนะครับทั้งตัวแม่และตัวลูกนะครับผมว่า มันก็น่าใช้นะครับ มันยืดระยะการยิงได้ไกลขึ้นนะครับ สมมติว่าลูกกด จุดสองสอง แอล อาร์ นะฮะท่านยิงก็ ก็ไม่น่าจะเกินสักร้อยเมตรนะครับ แต่แมกนัมเนี่ยว่ากันถึง ร้อยเมตรขึ้นไปนะครับ ระยะทำการหวังผลเขานะฮะร้อยเมตรขึ้นไปนะฮะ แต่ว่าเกินกว่านี้ก็ยังสามารถทำอันตรายได้ถึงชีวิตนะครับ ตัวนี้พันแปดแปดสิบนะฮะถือว่าเร็วมากนะฮะเดี๋ยวผมลองให้ดูเจ้า Stinger นะฮะ Stinger นั้นก็ พันหกสี่สิบนะฮะแต่ว่าหัวกระสุนสามสิบสองเกรนนะครับ ต่างกับเจ้านี้ฮะเจ้านี่สี่สิบเกรนนะครับ แรงๆนะฮะก็ เจ้านี่ Hollow Point นะครับเป็นลูก แอล อาร์ นะครับ พันสองหกสิบ นะฮะ กระสุนหนักสามสิบหกเกรนนะครับ ก็ถือว่า ด้อยไปเลยนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้เป็นสี่สิบเกรน เหมือนกันนะครับเป็น mini mag นะครับ ก็พันสองสามสิบห้านะครับ ก็ยังเบากว่าเจ้าแมกนัมนะครับ ผมมองว่าถ้าแมกนัม ถ้าราคากระสุนหรือราคาแม่ไม่แพงนะฮะ ไม่แพงไปจาก แอล อาร์ มากมายสักเท่าไหร่ก็น่าใช้นะครับ กระสุนมันแรงอ่ะผมมองว่ามันใช้ได้ครับ มันใช้ได้ทั้ง ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะครับใช้ได้ทั้ง ผู้ที่เฝ้าไร่เฝ้านาเฝ้าสวนนะครับ โอ้มันใช้ได้ครอบคลุมนะครับเชื่อไหมครับว่าขนาด เจ้าที่หลายๆท่านนะครับ ยังต้องนำปืนจุดสองสองแม็กนัมเนี่ยแหละครับ นำเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ด้วยเลยนะฮะ ผม รู้จักกับนายทหารท่านหนึ่งนะอดีตท่านเคยเป็นทหารอยู่ทาง พื้นที่เสี่ยงนะครับท่านเองบอกว่า นอกจากปืนยาวประจำกายแล้วนะครับ ก็ต้องมีปืนยาวอีกกระบอกหนึ่งนะครับเป็นปืนลูกกดซีแซดนะฮะเป็นรุ่นแมกนัมเนี่ยนะฮะท่านบอกว่าเอาไปใช้ด้วยในป่านะฮะมันก็ครอบคลุมดีนะฮะ มันก็ มันมีข้อดีหลายอย่างนะครับ ซึ่งข้อดีข้อหนึ่งนะฮะซึ่งผมเองก็เคยสัมผัสเรื่องนี้นะฮะก็คือมันด้านยากนะครับ ก็หลายๆท่านคงทราบดีนะครับว่ากระสุนลูกกดมันกระสุนที่ เม้มหัวไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะฮะ ยิ่งยี่ห้อไม่ดีด้วยแล้วบางทีหมุนได้ทั้งทั้งกล่องเลยก็มีนะครับแต่เจ้าแมกนัมนี่ถือว่าเจ๋วเลยนะฮะใช้ได้เลยนะครับ นี่นะ มันเก็บอยู่ในนี้ตั้งสามปีกว่าเนี่ยมันมันขึ้นขี้เกลือได้ยังไง <laughs> ผม นี่นะฮะ มันมีการขึ้นขี้เกลือบ้างนะครับ ผมมองว่าไอ้ขึ้นขี้เกลือก็เพราะว่าตรงนี้แหละฮะมันมันถูกเจาะรูถูกเปิดเข้าไปนะครับ อากาศเข้าได้นะครับ แต่ว่าอากาศเข้าได้แต่ความชื้นเข้าไม่ได้ก็ ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แจ๋วเลยนะครับ ลูกกดแมกนัมในบ้านเราที่ยังเห็นเห็นกันอยู่นะฮะก็คงไม่กี่ยี่ห้อแล้วครับที่เห็นกันฮะ ก็มีแค่วินเชสเตอร์มีเฟเดอรัลมี ซี ซี ไอ นะฮะ มี เอส แอนด์ บี นะครับ หลังๆจะมีพวกฮอนด้าเข้ามาบ้างก็ก็แล้วแต่ก็ถือว่าใช้ดีนะครับ แต่ว่าถ้า Federal ซี ซี ไอ ที่ผมยอมรับนะครับแจ๋วเลยนะครับวินเชสเตอร์อย่างนี้นะฮะแจ๋วเลยนะครับ ท่านใดเป็นแฟน จุดสองสองแมกนัมก็ลองไปหาซื้อมาใช้ดูนะครับ ท่านใดเคยใช้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าดีหรือไม่ดีนะครับเผื่อท่านอื่นเข้ามา สอบถามข้อมูลนะฮะก็อาจจะเป็นข้อมูลพื้นฐานให้เขาเรียนรู้ไปได้นะครับ แหมแจ๋วเลยนะฮะ สวยเลยนะฮะกระสุนนะฮะ เอาละครับก็พูดคุยกันมาพักหนึ่งนะฮะก็หวังว่าจะได้ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ได้อรรถรสสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ คลิปหน้าจะทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ส่วนวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ